นอกจากเจ้าตัว Ringer Amplifier จะทำหน้าที่ขยายสัญญาณของเสียงกระดิ่งแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะโชว์สถานะทำหน้าที่เป็น Message Waiting Lamp กรณีที่มีการฝากหมายเลขโทรกลับหรือฝากข้อความนะครับ อันนี้เป็นเครื่องโทรศัพท์ซึ่งไม่มี Message Waiting Lamp นะครับ เราใช้ตัวอุปกรณ์มาช่วยนะครับ วิธีการก็คือว่าโทรจากอีกหมายเลขหนึ่งเข้ามานะครับ และกดศูนย์เพื่อจะฝากหมายเลขโทรกลับ หลังจากที่เรากดศูนย์แล้วตัว Ringer Amplifier ก็จะแสดงสัญญาณกระพริบนะครับ เราผู้ใช้ก็สามารถที่จะรู้ได้ว่ามีคนโทรเข้ามานะครับ วิธีการก็คือว่ามาที่หัวเครื่องนะครับ แล้วก็กดดาวศูนย์สองหมายเลขก็สามารถคุยกันได้นะครับ โดยที่ผู้ใช้งานเบอร์ สองศูนย์สาม ก็กดรหัสโทรกลับ ก็สามารถที่จะโทรไปยังเครื่องที่ฝากหมายเลขโทรกลับมาได้นะครับ หลังจากที่เราโทรกลับแล้วตัว Message ก็จะหายไปนะครับ ไฟก็จะดับ อันนี้ก็จะเป็นสถานะปกติ ดังนั้นนอกจากอุปกรณ์ Ringer Amplifier จะสามารถที่จะขยายสัญญาณแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะทำหน้าที่เป็น Message Waiting Lamp สำหรับเครื่องโทรศัพท์ซึ่งไม่มีตัวไฟโชว์นะครับ ขอบคุณครับ